อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ ทีนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Apple Cup นะครับ ซึ่งคลิปนี้ไม่ได้มา cast เกมนะครับ แค่มาทดสอบโปรแกรม อ่า ทดสอบแอปนะครับ SCR Pro นะครับ หกสิบ FPS ถ้ามันจะกระตุกไหม แต่ตอนเล่นนี่รู้สึกกระตุกนะครับ ไม่รู้ว่าอัดไปแล้วมันจะกระตุกไหม ตอนเล่นนี่กระตุกจริงๆ โอเคนะครับ ก็มาแค่นี้แหละ แค่ทดสอบโปรแกรม ครับแล้วขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอ้ย ลืมบอกไปตอนนี้ ตอนนี้อยู่กับติ๊กเกอร์ครับ ติ๊กเกอร์ เข้าเซิร์ฟไม่ได้ เอาไอ้เหี้ยโป <laughs> โอ้ ตบมัน สีเหลืองนี่คลอง สีเหลืองของเซิร์ฟ โอ้ยค้าง โอ้ย โอ้ย frame rate ตก เนี่ย อ่า ติ๊กเกอร์พูดหน่อย
อ่าจังหวะนี้ของลูกมิน ว่าไงฮะ
โอ้ย ติ๊กเขาเล่น เอส จี อยู่ ผมเข้าไม่ได้ ผมก็เลยมาเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันอีกรอบ <laughs> ลืมบอกบอกอีกแล้ว นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ครบสามครั้งนะครับ <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย